สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะมาพูดถึงเรื่อง 5 อาหารห้ามกินเสี่ยงไตวายฟอกไตนะคะ การดูแลอาหารนะคะนับว่าเป็นหัวใจหลักๆของคนที่เป็นโรคไตเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลอาหารโปรตีนเยอะเกินไปแร่ธาตุเยอะเกินไป ก็จะทำให้ไตเราทำงานหนักมากขึ้น ไตก็จะแย่ลงได้เร็วค่ะ การที่เราไตเสื่อมการกำจัดของเสียแร่ธาตุน้ำในร่างกายของเรามันก็ทำได้ไม่ดีค่ะทำงานได้น้อยลง อาจจะทำให้เรานะคะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้ เช่น ตัวบวมขาบวม มีอาการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ไม่อยากทานอาหาร แล้วก็มีเรื่องของอาการคันมากได้ กลุ่มอาหารที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของโปรตีนค่ะ แล้วก็แร่ธาตุเช่น แร่ธาตุโพแทสเซียม โซเดียม แล้วก็ฟอสเฟตนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้ไตของเรานะคะ ไม่ทำงานหนักมากเกินไป ลดภาระการทำงานของไตนั่นเองค่ะ อาหารกลุ่มแรกเลยนะคะ ก็คือกลุ่มข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือต่างๆนะเป็นกลุ่มข้าวนะคะที่ดีมาก มีทั้งประโยชน์ทั้งวิตามิน แล้วก็เรื่องแร่ธาตุค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในเรื่องของโพแทสเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสค่ะ ฟังดูเหมือนว่าดีทานได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเป็นโรคไตนะคะ ไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเราทานพวกวิตามิน พวกแร่ธาตุเข้าไปทุกวันนะคะ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ไตเราอะค่ะ มันทำงานได้น้อยลง ถ้าทานเข้าไปเยอะๆทุกวันทุกวัน แล้วฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมสูง ก็จะทำให้เรานะคะ เกิดภาวะแทรกซ้อนก็อย่างเช่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ ร้ายแรงที่สุดก็คือหัวใจล้มเหลวทำให้เราเสียชีวิตได้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของอาการคันก็จะคันมากจนทรมานนะคะ ข้าวที่ดีที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไตแนะนำเป็นข้าวขาวธรรมดาเลยค่ะจำกัดเรื่องปริมาณการทานข้าวด้วยค่ะ เพราะว่าในข้าวที่เราเห็นเราคิดว่ามันมีแค่แป้งแค่คาร์โบไฮเดรตอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วข้าวนะคะมีโปรตีนแฝงอยู่ด้วย ซึ่งข้าว1ทัพพีนะคะ ให้โปรตีนประมาณ 2 กรัม ดังนั้นเราต้องปรับการทานข้าวให้เหมาะกับค่าไตของเราด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานข้าวเยอะเกินไป ก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของโปรตีนเกินได้นั่นเองค่ะ กลุ่มที่2นะคะก็คือพวกสัตว์เนื้อแดงต่างๆ เช่น เนื้อวัว เนื้อควาย เนื้อแพะ เนื้อแกะนะคะ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้นะคะ เมื่อร่างกายเรานะคะ ย่อยออกมาแล้วมันจะได้ของเสียมาก จึงไม่ค่อยแนะนำให้ผู้ป่วยไตทานอาหารในกลุ่มนี้สักเท่าไหร่ ถ้าทานได้ก็จะแนะนำเป็นเนื้อสัตว์ที่ย่อยง่าย แล้วก็ย่อยแล้วสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลย นั่นก็คือพวกไข่ขาว อกไก่ เนื้อปลาค่ะ อันนี้ทานได้ แล้วก็เรานะคะควรที่จะจำกัดปริมาณโปรตีนในแต่ละวันให้เหมาะกับค่าไตเราด้วย ถ้าในคนที่เป็นโรคไตนะคะ ระยะ 3-4-5 ก็คือมีความจำเป็นมากที่เราต้องดูแลโปรตีนค่ะ เราจะทราบโดยใช้สูตรการคำนวณ 0.6 ถึง 0.8 คูณกับน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมของเรานั่นเองค่ะก็จะได้ปริมาณโปรตีนที่เป็นกรัมที่เราทานได้ใน 1 วันออกมานั่นเองค่ะแล้วเราค่อยๆนำโปรตีนที่เราคำนวณได้ใน 1 วันนะคะมาจัดเป็นมื้ออาหารแต่ละมื้อของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าใครไม่เข้าใจว่าต้องคำนวณยังไงก็อาจจะ add ไลน์ด้านล่างนะคะหรือติดต่อฟ้าได้ช่องทางด้านล่างนะคะมาปรึกษากันได้ค่ะ3นะคะกลุ่มผักผลไม้นะคะโรคไตอะค่ะไม่ควรที่จะทานกลุ่มผักผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงเพราะว่าแร่ธาตุโพแทสเซียมจะมีผลต่อการทำงานของหัวใจเราอาจจะทำให้หัวใจของเรานะคะเต้นผิดจังหวะได้แล้วก็ล้มเหลวได้ในที่สุดค่ะตัวอย่างผักผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงที่โรคไตไม่ควรรับประทานในกลุ่มผักนะคะก็อย่างเช่นผักที่มีสีเขียวเข้มต่างๆบรอกโคลีคะน้ากวางตุ้งสะเดายอดฟักทองต่างๆนะคะแล้วก็ให้เลือกทานเป็นกลุ่มผักที่โพแทสเซียมต่ำหรือปานกลางเช่นกะหล่ำปีมะระแตงกวาผักกาดขาวอันนี้ทานได้ค่ะแล้วก็กลุ่มผลไม้เหมือนกันให้เลี่ยงผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงที่โรคไตห้ามทานหรือเลี่ยงไปเลยจะดีที่สุดก็อย่างเช่นทุเรียนค่ะขนุนแก้วมังกรฝรั่งพวกนี้ค่ะโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูงค่ะให้เน้นทานเป็นกลุ่มโพแทสเซียมต่ำหรือปานกลางอย่างเช่นสับปะรดแอปเปิ้ลองุ่นอันนี้ทานได้ค่ะอาหารกลุ่มที่4นะคะก็คือไข่แดงแล้วก็ธัญพืชค่ะซึ่งอาหารกลุ่มนี้นะคะมีฟอสฟอรัสค่อนข้างที่จะสูงเลยค่ะถ้าเราทานอาหารที่มีฟอสฟอรัสนะคะสูงๆเป็นเวลานานๆแล้วก็ไตเราขับแร่ธาตุได้น้อยลงมันก็จะสะสมอยู่ในร่างกายซึ่งฟอสฟอรัสนะคะถ้าอยู่ในร่างกายเยอะๆหรือฟอสฟอรัสในเลือดสูงมันจะดึงแคลเซียมออกจากกระดูกค่ะเพื่อมาจับทำให้ร่างกายทำงานได้ปกติซึ่งมันจะมีผลค่ะว่าในอนาคตเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของกระดูกเปราะกระดูกบางหักง่ายได้ถ้าร้ายแรงสุดก็คือจับกันที่หลอดเลือดมันก็จะตกตะกอนทำให้หลอดเลือดแดงตีบแข็งได้นั่นเองค่ะซึ่งอาหารที่ทำจากไข่แดงผลิตภัณฑ์จากไข่แดงทุกชนิดเช่นขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองอันนี้เลี่ยงได้ดีที่สุดแล้วก็อาหารที่ทำจากธัญพืชถั่ว5สีทั้งถั่วแดงถั่วเขียวถั่วดำถั่วเหลืองถั่วขาวอันนี้นะคะให้เลี่ยงจะดีที่สุดค่ะเพราะว่าเป็นแหล่งของฟอสฟอรัสสูงเลยค่ะ5นะคะอาหารแปรรูปอาหารหมักดองต่างๆนะคะอาหารแปรรูปก็อย่างเช่นกุนเชียงหมูยอแฮมไส้กรอกในกระบวนการผลิตมันจะเติมเกลือโซเดียมฟอสเฟตลงไปก็จะทำให้ฟอสเฟตในอาหารเหล่านี้สูงนั่นเองค่ะโรคไตไม่ควรที่จะรับประทานค่ะแล้วก็กลุ่มอาหารหมักดองนะคะในกระบวนการวิธีที่ทำนะคะเขาจะเติมเกลือโซเดียมลงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะทำให้อาหารเหล่านี้นะคะโซเดียมค่อนข้างที่จะสูงโรคไตไม่ควรที่จะทานค่ะอย่างเช่นนะคะปลาร้าปลาเค็มผักดองแบบนี้ค่ะโรคไตไม่ควรที่จะทานเลยค่ะเพราะว่าถ้าทานเยอะๆนะคะไตเราทำงานหนักแน่นอนเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ในคลิปนี้ 5 อาหารโรคไตห้ามกินเสี่ยงไตวายฟอกไตก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือแชร์ไป ให้กับญาติพี่น้องคนรู้จักที่มีปัญหาเดียวกับเราให้เขาได้ดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้นะคะ